สวัสดีชาว WindCenTzo Official นะครับ วันนี้ก็เปิดบรรยากาศ ใน รถนะครับ ก็เนื่องจากเรากำลังจะ เดินทาง แต่วันนี้ไม่ได้เป็นรายการตาโหลทราเวลแต่อย่างใดนะครับ วันนี้คือรายการ ตาโหล Review อุ๊ยขอขับรถก่อน <laughs> วันนี้ตาโหล Review นะครับ จะพาไปดื่มกาแฟที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ ปกติที่เวลาเราไป ล้างรถเนี่ย เรานึกภาพร้านกาแฟที่ มีการเสิร์ฟบริการกาแฟขณะที่เรารอล้างรถเนี่ย ก็ เรานึกภาพว่าจะเป็นร้านกาแฟที่มัน ค่อนข้างไม่โอเคนะ เป็นกาแฟธรรมดาธรรมดานะครับ แต่สำหรับร้านนี้เนี่ยเป็นกาแฟที่ค่อนข้างพรีเมียมทีเดียว แล้วผมก็ กินร้านนี้บ่อยมาก แล้วก็สะสมกิมมิคของร้านนะครับ เป็นเจ้าสิ่งนี้ นี่ เป็นฝาจุกของเขา ฝาจุกเป็นลักษณะรูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราพาไปร้านนี้กันนะครับ ชื่อร้านว่า Comethru นะครับ เป็นร้านกาแฟที่ อยู่ติดกับร้านล้างรถนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นธุรกิจเดียวกันหรือเปล่า แต่ว่าผมมองว่าน่าจะเป็นธุรกิจเดียวกันเนาะ แล้วก็เขาเปิดร้านกาแฟมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขับรถกันแล้วกันรถค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับร้าน Comethru นะครับ ก็อยู่บริเวณถนนค2นะครับ ก็ ถนนราชชุมพล ที่ระยองนี่เองนะครับ ไปมาไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ ที่จอดรถก็จอดรถริมถนนนะครับ ก็อาจจะจอดรถไม่สะดวกนิดนึง แต่ว่าถ้าสำหรับใครที่มาล้างรถเนี่ยก็จอดรถให้เขาล้างรถได้เลย แล้วก็เราก็นั่งรอได้นะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ร้านกาแฟที่เป็นมีความ specialty เนาะก็จะมีเม็ดกาแฟให้เลือกหลากหลายนะครับ แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์ชงกาแฟขายด้วย แล้วก็จะมีเม็ดกาแฟ แบ่งขายด้วยนะครับ เป็นเกรด พรีเมียม แล้วก็มีเม็ด หลายแบบหลายประเทศมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถไปบอกเขาได้เลยว่าเราชอบกินแบบไหน ให้แนะนำแบบไหนนะครับทำได้ทุกเมนูเลยนะครับ แล้วก็จะมี เบเกอรี่อยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็เป็นพวกขนมปังปิ้งเนาะแล้วก็เป็นน่าจะเป็นกะหรี่ปั๊บแล้วก็จะเป็น ครัวซองที่เป็น สินค้ายอดฮิตของคาเฟ่ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะ รับประทานอะไร เดี๋ยวน่าจะเป็นกาแฟสักหนึ่งแก้วก่อนสำหรับยามเช้าใน บรรยากาศของต้นเดือนพฤษภาคม วันนี้เป็นวันแรงงาน วันหยุดนะครับ วันที่ 1 พฤษภาคมนะครับ ก็ ฝนตกมาแต่เช้าเลยนะครับ ไปตื่นมาก็ออกมาหากาแฟกินกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันบรรยากาศร้านจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ร้าน Comethru คาเฟ่ Specialty Coffee ปกซะหน่อย อันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของเขานะครับ มีหลายเมนูเลย นี่ผมชอบกินนี้ กาแฟส้มนะครับ แล้วก็พวก cold brew นะครับ dirty ก็มีนะ นี่ siphon coffee ก็มีนะนี่ ชากัดชาเขียวแอปเปิลนะครับ เมนูเขา หลายมาก ไปดูกันไหนกัน
แต่ถ้า drip จะออกสตรอเบอรี่มากกว่านะคะ
งั้นลอง drip ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะแนะนำใช่
อ่า
ใช่
ทำไมร้านนี้มีแต่สาวๆอะครับ
คัดมาเนาะ คัดมาอยากให้เป็นแบบ
คัด
feel ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอนาคตอาจจะมีผู้ชายมาค่ะ
อ่า อ๋อ นี่ไงโลโก้ร้านเขาก็เป็นผู้หญิงครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนใครคะ เหมือนทุกคนแล้วนะ ใครมาทำงานที่นี่หน้าเหมือนโลโก้
เออเหมือนหมด
ทุกคนเลย
<laughs> ใช่เหมือนหมดเลย
สวัสดีค่ะ
0.1คือร้านไหนนะ
พี่แก้หูแล้วเนี่ยเดินไม่ไหว
0.1คือร้านไหนนะ
พูดว่าอะไรนะ
0.1ที่ใช้อะ เก็บที่
แต่ว่าพี่ปิ๊งเขาจะเอาแบบไหนเอาธรรมดาก็ลง
สีขาว
แต่ถ้าเป็น คุยได้ก่อน
กลิ่นหอมโดดเด่นมากนะครับ อืม
ไม่อาจจะต้องมีคนบานนี้แล้วก็เอาขวดสกัดเย็นเนาะ
ไม่ได้ไม่อร่อยกะไม่ถูก อร่อยแหละแต่จะไม่ถนัด
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
มอเทนต้องดีแล้วแหละจะกินมอเทนอ่ะ
ลองดมไหมคะ ในที่พี่กินเป็นโคลัมเบีย เป็นโคลเซีย
น้องแป้งไปไหนอ่ะ เอาไหววะ คนนั้น
ถามช่องชื่อช่องพี่เขาดีเราจะได้ไปติดตามกัน
เดี๋ยวผมส่งให้ในเพจ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
น่าจะรีวิวในเฟซบุ๊กแล้วแท็กมาแน่
ได้ได้
ดริปเย็นโคลัมเบียค่ะ
ครับ นี่ กิมมิคของที่ร้านนี้นะครับ จะมีรูปหัวใจอยู่ ผมสะสมไว้น่าจะสัก30-40 อันแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้สตรอเบอรี่ในที่นี้จะไม่ได้ออกมาเป็นแบบรูปแบบอโรมาค่ะ จะออกมาเป็น
อ่าฮะ
flavor แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ
อ่า นี่นะครับ ตัวนี้
ดูก่อนกัน
พี่ดูมองนะ
โคลัมเบียเอลเพรโซ red plum นะครับ taste note สตรอเบอรี่
ทำไมเสียงคงจะเห็นกัน
ว่าไง ค่ะหมีตัว specialty อากาศ
อร่อยจัง ตอนนี้เคยกินตัวนี้
พี่ชีใช่ไหมคะ
พีชี่พีชแบบไม่คิดอะไรเลยพีชแบบไม่ต้องคิดมาก
ดีมาก <laughs> แต่รอบนี้จะบอกว่า สาร คนละรอบกันค่ะ ก็จะมีความ
อืม
รสชาติก็จะเปลี่ยนไปบ้าง รอบที่แล้วกลิ่นพีชจะมามาก
อ่า
แล้วก็
ครับ
น่าจะอันนี้ไปไม่แน่ใจนะ น่าจะพวกโปรไฟล์เดิมแต่
อืม
จะออกลิ้นจี่มากกว่ารอบที่แล้ว ค่ะ จะไม่กลิ่น มามากเหมือนรอบก่อนหน้านี้ แต่แป้งชอบนะชอบตัวนี้แล้วลูกค้าก็รู้สึกว่าชอบในความที่มันเป็นลิ้นจี่ด้วยค่ะ
อ่าครับ
ช่วงนี้ยังมีอยู่เรื่อยๆค่ะจนกว่าจะ น่าจะอีกเดือนหนึ่งน่าจะหมดแล้ว
ไงก็ฝากแฟนๆ ช่อง WindCenTzo Official นะครับ เดี๋ยวผมแท็กมาใน Facebook แล้วกัน
ได้ค่ะ
แต่เป็นรีวิวใน YouTube เนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวฝากมาหลังไมค์แล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ WindCenTzo Official ด้วยนะครับ ฝากสาวๆ ร้าน Comethru Coffee ด้วย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> bye bye ใครสะดวกก็แวะเข้ามาคุยกัน แวะเข้ามาสอบถามเรื่องรสชาติกาแฟได้ที่นี่เขา specialty จริงๆนะครับ แล้วก็มีความชำนาญในการชงมากๆเลย เรียกรสกาแฟได้ออกมาโดดเด่นมากนะครับ ก็กาแฟมีความหลากหลาย มีราคาที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนร้าน specialty อื่นๆนะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้มีราคาแพงนะครับสำหรับสายที่ชอบทานกาแฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แนะนำ เบเกอรี่ของที่ร้านก็มีนะครับ เป็น นี่ครัวซองนะครับ แล้วก็จะมี กะหรี่ปั๊บไก่ ผมเคยกินกะหรี่ปั๊บอร่อยดีนะครับ ก็ขนมด้านล่างก็มี ขนมปังปิ้งก็มีนะครับ คุกกี้ก็มีนะครับ ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Comethru Coffee แล้วก็ WindCenTzo Official นะครับ bye bye สวัสดีครับ